Sizzler เซตอิ่มจัดเต็ม จับคู่ 4 เมนูยอดฮิตกับเครื่องดื่มเติมความสดชื่น ราคาเริ่มต้น 359 บาท ฟรีสลัดบาร์ไม่อั้น จานแรกเป็นสเต็กสันคอหมู ดูความฉ่ำความจุยส์ของเนื้อที่เคลือบไปกับซอสสิครับ กินคู่กับชามะนาวนี่ก็คือลงตัวไปเลย จานถัดมาเป็นไก่ย่างเซาเวส ไก่ย่างชิ้นใหญ่เบิ่มที่โปะชีสมาด้วยครับ เนื้อไก่ที่ชิ้นหนาใหญ่แต่ว่ากลับนุ่มสุดๆ ยิ่งได้กินคู่กับเบคอนกรอบๆคือสวรรค์สร้างมากๆ แล้วก็มาถึงจานโปรดเนื้อสเต็กแองกัสหั่นเตาย่างมาแบบ medium rare ที่ผมชอบเลยครับ นุ่มเคี้ยวเพลินมันแทรกกำลังดี และสุดท้ายเป็นสเต็กปลาแซลมอนซูวีสไตล์นอร์ดิก เติมความสดชื่นนิดนึง ค่อยๆ บีบเลมอนลงบนตัวแซลมอน แซลมอนที่ซูวีมานุ่มมาก ละลายไปเลย แล้วไม่ว่าจะสั่งเมนูไหนก็ฟรีสลัดบาร์ไม่อั้น แถมช่วงนี้สลัดบาร์มีเมนูสับปะรดใหม่เพียบ สลัดไก่ฮาวายเอียนสลัดทูน่าสับปะรด ยำสับปะรดปลากรอบ แล้วก็ยังมีของหวานแบบนี้อีก จัดเต็มสดชื่นหวานฉ่ำ